ธัมโมหะเวรักขติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงคัจฉติธัมมจารี ขอเจริญธรรมอำนวยพร ศีรจารีศีรจาริณี ผู้ประพฤติรักษาในศีลที่ผ่านการ เจริญสติปัฏฐานภาวนามา ด้วยการเดินจงกรมสลับกับการนั่งกำหนดอารมณ์กรรมฐาน ตามพุทธคาถาบาลีมีมาในพระไตรปิฎกอาตมาภาพสาธกยกแสดง เป็นนิเขปบทในเบื้องต้นนั้นแปลความว่า ธรรมแลย่อมรักษาผู้ที่ประพฤติธรรม ธรรมที่ประพฤติดีแล้วนำความสุขมาให้ นั่นเป็นอานิสงส์แห่งธรรมที่บุคคลนั้นประพฤติดีแล้ว ผู้ที่ประพฤติธรรมโดยดี ย่อมไม่ไปสู่ทุคติ ซึ่งจะได้อธิบายขยายความให้สดับตรับฟังดังต่อไปนี้ ถ้ามีคำถามว่า เรามาปฏิบัติธรรม จะได้อะไรบ้าง พุทธคาถาบทนี้ก็คงจะให้คำตอบเป็นอย่างดีว่า เราผู้ที่ปฏิบัติธรรมนั้น จะได้ความสุข มีความสุขจากธรรมที่ประพฤติดีแล้วนั้น นำมาให้แก่เรา และเราก็จะได้ไปสู่สุคติสูงสวรรค์ โดยที่ ไม่ได้มีทุคติ อบายภูมิเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน และสัตว์นรกนั้น เป็นที่ไปในเบื้องหน้า เพราะว่า ถือว่าเราทั้งหลายนั้น ได้ประพฤติธรรมเอาไว้ดีแล้ว แต่ถ้าว่าการที่ประพฤติธรรมเพื่อที่จะให้เกิดผลดีดังกล่าวนี้ คือส่งผลทำให้ธรรมนั้นมารักษาเรา ให้ตั้งมั่นอยู่ในธรรม ให้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดี และนำความสุขมาให้แก่เรานั้น ก็จะต้องเป็นธมฺมํ สุจริตังจเร คือประพฤติธรรมให้สุจริต สัจจะธรรมะขันติจาคะ สัจจะคือความจริง ธรรมะคือความข่มใจ ขันติคือความอดทน จาคะ การบริจาคปันแจก นี้เรียกว่าคารวาสธรรมสี่ ที่เริ่มต้นด้วยสัจจะความจริงก่อน ก็หมายถึงว่าคนเราจะทำอะไรก็ตาม ให้มีความซื่อตรงต่อความจริง ซื่อตรงต่อความรู้สึกของตน และซื่อตรงต่อบุคคลอื่น ยิ่งมาปฏิบัติธรรมก็ยิ่งมีความสำคัญ ที่เราจะต้องซื่อตรงต่อธรรม อย่างไม่บิดเพี้ยน อย่างไม่บิดพลิ้วอะไรเลย สำหรับตัวธรรมาภาพผู้เป็นพระศาสนาจารย์สอนธรรมนำปฏิบัติมาเป็นมาเป็นเวลายาวนานนี้ ได้ถือเอาเรื่องสัจจะนี้เป็นประการสำคัญเลย ให้สัจจะปฏิญญา ว่าจะพูดอย่างไรจะทำอย่างไรจะแสดงอย่างไร ก็รักษาสัจจะ ปฏิญญานั้นเอาไว้อย่างคงมั่น มีวินัยในการที่จะทำสิ่งนั้นพูดสิ่งนั้นแสดงสิ่งนั้น อย่างจริงจัง และต่อเนื่องเรื่อยไป จนกว่าจะ เลิกสัจจะปฏิญญานั้น ในภาวะที่อัตภาพร่างกายเหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าไม่ไหวแล้ว ที่จะพูดที่จะทำที่จะแสดงในเรื่องนั้นได้ อย่างเช่นเรื่องของการแสดงธรรมประจำทุกวันพระธรรมสวนะ ขึ้นและแรมสิบห้าค่ำให้สัจจะปฏิญญาณไว้ว่าตนจะรับภาระของการแสดงธรรมนี้ ก็แสดงธรรมประจำทุกวันพระธรรมสวนะทั้งขึ้นและแรมแปดค่ำสิบห้าค่ำ มาอย่างต่อเนื่องและยาวนานมาแล้ว วันใดเกิดไปกิจธุระอยู่ในที่อื่นเช่นมาสอนกรรมฐานนี้ และวันในวันหนึ่งในการสอนกรรมฐานนี้ก็ไปตรงกับวันพระ ก็จะกลับไปแสดงธรรมซ่อม วันพระที่ไม่ได้แสดงอยู่ตรงนี้หรือไม่ก็เอาธรรมที่แสดงอยู่ในที่ตรงนี้ ไปทดแทนวันพระ ที่เพิ่งผ่านมานั้น อาตมาภาพเป็นคนที่ซื่อตรงต่อตนเองต่อความรู้สึกของตนเองมาก ซื่อตรงทั้ง ภายในและภายนอก การพูดการเขียนอะไรบางประการ รู้ทั้งรู้ว่าคนอื่น เขาไม่รู้หรอกว่าเราพูดผิดพูดถูก ในเรื่องตรงนี้ แต่ถ้าอาตมาไปพูดผิดไม่ตรงความจริง ก็จะรู้ว่าเราพูดผิดไม่ตรงความจริง ก็ต้องกลับมาแก้ไขในคำพูดในข้อเขียนนั้น ความซื่อตรงต่อความจริงที่เรียกว่าสัจจะนี้ ต้องให้คงมั่นเป็นที่สุดเลย สมมติว่าเราขับรถไป ในถนนที่มีไฟแดงตอนตีสาม พอไปถึงตรงสี่แยกนั้น ปรากฏว่า สัญญาณไฟเกิดเป็นสีแดงขึ้นมา มองไปที่ถนนหนทางซ้ายและขวาและตรงหน้า ไม่มีรถสักคันเลย ถามว่าเรา ขับฝ่าไฟแดงไปนั้นจะมีคนรู้ไหม ไม่มีคนรู้ใช่ไหม และถามว่าเราจะ ขับรถฝ่าไฟแดงนั้นไปหรือเปล่า ก็ในเมื่อว่าไม่มีใครรู้เห็นเลย ถ้าคนไม่รักษาสัจจะซื่อตรงต่อตนเอง ก็จะขับรถฝ่าไฟแดงนั้นไป โดยที่รู้ทั้งรู้ว่า ตำรวจก็ตามจับไม่ได้ แต่ถ้าเป็นคนที่ซื่อตรงต่อความจริงอย่างจริงจังแล้ว ก็จะหยุดจอดรถอยู่ที่ตรงนั้น ไม่ยอมขับฝ่าไฟแดงไป หากว่าขับรถฝ่าไฟแดงไป แม้จะไม่ประสบอุบัติเหตุอันไรแม้จะไม่ใครรู้เลย แต่ตัวเราก็รู้ใช่ไหม ว่าเรานั้นขับรถฝ่าไฟแดงไป นี่แหละคือการรักษาสัจจะความจริงภายในตน เขาจึงมีคำพูดออกมาว่า โกหกใครคุณก็โกหกได้ แต่คุณโกหกตัวเองไม่ได้ โกหกความรู้สึกของตัวของคุณเองไม่ได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะชัดเจน ที่เป็นตัวบ่งชี้บ่งบอกอยู่อย่างแท้จริงว่าเป็นอย่างไร ถ้าเราไปกระทำบาปกรรมทำชั่วอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็จะเกิดความรู้สึกที่มันบ่งชี้ว่ากรรมนั้นเป็นกรรมไม่ดีนะ นั่นก็คือรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ ความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ย เราโกหกตัวเองไม่ได้เลยนะ โกหกที่จะไม่ให้มันเนี่ยเกิดความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ภายในไม่ได้เลย ความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจมันก็มีอยู่อย่างนั้น ถ้าเราไปล่วงละเมิดกระทำกรรมชั่วแรงบาปประการ ที่แก้ไขไม่ได้นะ และความรู้สึกตรงนี้เองนี่แหละที่เรียกว่า ความรู้สึกสำนึกในทางหิริโอตตัปปะละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป เมื่อไปกระทำกรรมชั่วแรงประบางประการแล้ว ก็เกิดรู้สึก ถึงความละอาย ถึงความรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ย อันนี้จะเป็นความรู้สึกที่ดีด้วย สำหรับคนคนนั้นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยหิริโอตตัปปะละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป แต่ถ้าคนคนนั้นไปกระทำกรรมชั่ว แม้ในที่ลับไม่มีใครรู้เห็นก็ตาม ไม่เกิดความรู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกรู้สาไม่เดือดร้อนใจอะไรเลย ไม่รู้สึกเสียใจอะไรเลยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เรื่องดีนะ เพราะถ้าหากว่าไม่มีความรู้สึกนั้นร้อนใจเสียใจอะไรเลยเนี่ย แสดงว่าจิตใจของคนนั้นหยาบกระด้างไปแล้ว จะเป็นจิตใจที่ไม่ต่างไปจากสัตว์เดรัจฉาน ดังนั้นเราต้องซื่อตรงต่อความรู้สึกของตนเอง ถามว่าความรู้สึกที่เรียกว่า หิริโอตตัปปะละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปนี้ จะเกิดขึ้นในที่ไหนได้เป็นอย่างดี เกิดขึ้นในที่ไหน ทำให้หิริโอตตัปปะมันผุดเกิดขึ้นมาได้อย่างชัดเจน จะเกิดขึ้นในที่ไหนในทางใด ขอให้คำตอบว่าเกิดขึ้นในเส้นทางของการปฏิบัติ สติปัฏฐานภาวนา การกระทำสมณธรรมทั้งสมถะ และวิปัสสนานั่นเอง ยกตัวอย่างนะ โยมแม่ของอาตมานี่เองนะ ท่านได้ ยืมเอาปัจจัยของอาตมาไปจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วแม่ของอาตมาก็ไม่ยอมคืนนะ อาตมาก็ลืมไปแล้วว่าแม่ รับเงินของเรายืมไปตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ทีนี้กลายเป็นว่าแม่พอมาอยู่กับอาตมา ท่านก็เดินจงกรมทำกรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิ ความจำนั้นมันผุดขึ้นมา ว่าเอาปัจจัยของท่านไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วไม่คืนท่านนะ ก็เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจอยู่ในการ ทำสมาธิตรงนั้น และมันก็ขัดขวาง มิให้ทำสมาธิต่อไปได้ นี้คือความรู้สึกที่ดี ที่ระลึกได้ถึงการที่ตนได้ไป ยืมปัจจัยของพระมาแล้วไม่ยอมส่งคืนมอบคืนให้แก่ท่าน ก็ผุดขึ้นมาแล้วก็เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง โยมแม่ก็ จำเป็นต้องไปเบิกเงินของตนเองจากธนาคาร มาคืนมอบให้แก่อาตมา อาตมาบอกไม่เป็นไรโยมแม่เอาไปเถอะไม่เป็นไรหรอก ไม่ได้ไม่ได้ต้องคืนถวายท่านก่อน ถ้าไม่มี เดี๋ยวค่อยขอพระอาจารย์ทีหลัง <laughs> อาตมาก็รับปัจจัยจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้นมาจากโยมแม่ แล้วพอพี่สาวจากต่างจังหวัดภาคเหนือ มารับเอาโยมแม่กลับไปอยู่ทางภาคเหนือต่างจังหวัดดังเดิม อาตมาก็มอบปัจจัยให้แก่พี่สาว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั้น เพื่อไปติดแอร์อยู่ที่บ้านในต่างจังหวัด ในยามฤดูร้อนที่ไม่มีแอร์ ก็มอบให้ไปทันที การปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่ธรรมดานะ การเดินบนเส้นทางสายนิสติปัฏฐานภาวนาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางสมถวิปัสสนานั่นแหละ ไม่ธรรมดา ทำให้คนคนนั้นนะระลึกชาติได้นะ ปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมมาเกิดภาวะของการระลึกชาติได้ ระลึกชาติในที่นี้คือระลึกถึงอะไร ระลึกชาติชั่วได้ ไปทำกรรมอะไรมาเนี่ย ช่วงที่ดำเนินชีวิตไปตามปกติก็ระลึกไม่ได้ผุดขึ้นมาไม่ได้ไม่รู้สึกเดือดร้อนใจอะไร แต่พอมาปฏิบัติธรรมเท่านั้นแหละ ระลึกชาติได้เลยคราวนี้นะ ที่ไปทำกรรมชั่วอะไรบางประการมาเนี่ย ถ้าตัวอย่างก็คือโยมแม่ของอาตมานี่แหละ ระลึกชาติชั่วได้นะ เกิดความเดือดร้อนใจ แต่ก็เป็นข้อดีว่าบางอย่างมันแก้คืนได้ ถ้าแก้คืนได้ให้รีบแก้คืนนะ ให้ยอมรับความจริงก่อนว่าเราไปทำอะไรตรงนั้นมา แล้วถ้าแก้คืนได้ให้รีบแก้นะ ถ้าไม่แก้เนี่ยมันจะติดจิตติดใจของเราเนี่ย ไปจนกว่าจะสิ้นชีวิตนั่นแหละ และเผลอๆยังตามไปพบหน้าชาติหน้าได้ด้วยนะ ไม่ยอมจากไปนะถ้าเราไม่รีบแก้ตั้งแต่ตอนปัจจุบันเนี่ย ดังนั้นถ้าเราเห็นอะไรว่าทำลงไปแล้วมันผิดพลาด เราสามารถแก้ได้อยู่เนี่ย ให้รีบแก้นะ อย่าให้มันติดตามจิตใจตัวเราไป นี่แหละคือข้อดีของการที่มา เจริญภาวนา สติปัฏฐานภาวนา ทั้งสมถะและวิปัสสนานั่นเองว่า ทำให้เราเกิดความรู้สึกสำนึก ในมโนธรรมของตนเองได้ เรียกว่า เกิดมีมโนธรรมสำนึกในทางที่ดี เกิดหิริโอตตัปปะราชั่วเกรงกลัวต่อบาป สำนึกตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นแก่ใครแล้วแล้วก็รักษาไว้อย่างคงมั่นนะ ก็จะได้ชื่อว่ามีเทวธรรมอยู่ภายในใจตน เทวธรรมก็คือธรรมของเทวดา จะส่งผลทำให้คนคนนั้นน่ะ ไปเกิดเป็นเทวดานั่นเอง เราได้ผ่านการเจริญสติปัฏฐานภาวนาด้วยการเดินจงกรมสลับกับการนั่งสมาธิ มาได้ระยะเวลา สามคืนสามวันเต็มๆแล้ว และบัดนี้ก็ได้กลับไปเป็นศีลจารีศีลจารณี ผู้ประพฤติรักษาในศีลด้วยการมาสมาทานศีลห้า แล้วก็จะได้กลับไปบ้านเรือนของตนเอง ครองชีพเป็นฆราวาสทำมาหาเลี้ยงชีพทำหน้าที่การงานต่อไป ก็ขอให้อย่าลืมถึง คุณธรรมระดับของศีลธรรมและจริยธรรมนะ ที่เรามาทำนี้อยู่ในระดับของปรมัตถธรรมสมณธรรม แต่ว่าเมื่อกลับไปที่บ้านเรือนของตนไปทำหน้าที่การงาน อะไรต่อมีอะไรแล้วก็อย่าลืมคุณธรรม ในขั้นของศีลธรรมและจริยธรรม นั่นก็คือ การที่จะต้องให้ได้ให้ทาน ให้ใส่บาตรแก่พระบ้างนะ พระจะเป็นอย่างไรก็ช่างท่านเถอะนะ บางทีก็บอกแต่เพียงว่า ใส่บาตรให้ผ้าเหลืองก็แล้วกันนะ เพราะทุกวันนี้เราจะไปคาดหวังกับพระอะไรมากก็ไม่ได้นะ ขอเพียงว่ามีพระออกมาเดินรับบิณฑบาตก็ถือว่าใช้ได้แล้ว การใส่บาตรก็เพื่อที่จะให้เราสละมัจฉริยะความตระหนี่เหนียว ออกไปจากจิตใจของตนซึ่งเป็นมลทินที่คอยควบคุมจิตใจอยู่ พูดง่ายๆว่าการใส่บาตรการทำทานนั้น ก็เพื่อที่จะให้เรานี่แหละเป็นคนดีมีศีลมีธรรมมีคุณธรรมก่อเกิดขึ้น แล้วอย่าลืมรักษาศีลให้ดีด้วยโดยเฉพาะศีลห้าที่เรียกว่าสามัญศีล นี้เป็นมนุษยธรรม เป็นธรรมที่ ให้กลับมาก่อเกิดกลายเป็นมนุษย์นะ ที่เรามาได้ปฏิบัติธรรมกันนี้ เจริญศีลเจริญภาวนากันนี้ก็เพราะว่าเราเคยรักษาศีลห้ามาในชาติปางก่อน รักษาศีลห้ามาอย่างไรก็เป็นข้อบ่งชี้อยู่ในขณะนี้นะ ถ้าคนรักษาศีลห้ามาได้ดี ก็จะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาดี ถ้ารักศีลห้า มาไม่ค่อยดีก็จะมีลักษณะรูปร่างหน้าตาไปเป็นอย่างหนึ่ง ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่ แม้กระทั่งสังเกตดูได้นะ คือฟัน ของคนนั้นนะ ว่าในชาติปางก่อนเนี่ยรักษาศีลข้อ ที่สี่ได้ดีหรือเปล่านะ อาตมาก็พิจารณาตนอยู่เหมือนกันนะเอ๊ะเราเนี่ย เราก็รักษาสัจจะดีนะเราไม่ค่อยผิดศีลแล้วว่าจำได้ว่าที่อาตมามีชีวิตในความเป็นบรรพชิตประพฤติพรหมจรรย์มาเนี่ย โกหก จำได้อยู่เพียงแค่สองครั้งนะ ในชีวิตของพรหมจรรย์เนี่ยโกหก ชัดๆเนี่ยอยู่แค่สองครั้งนะ ลองไปสำรวจตัวเองดู เรานี่โกหกกี่ครั้ง บางคนนี่หมุนติ้วติ้วเป็นพัดลมเลยนะ ไม่รู้กี่ครั้งแล้วเนี่ย แต่ดู กรรมของตนแล้วน่าจะเป็นเพราะอาตมานี่เป็นคนชอบวิพากษ์วิจารณ์ แต่ก่อนนี่ก็ ชอบวิพากษ์วิจารณ์เลยละนะฮะแต่นี้พอวิจารณ์วิจารณ์มันก็หมายถึงว่า ไปวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น อาจจะไปเจอกับใครสักคนหนึ่งผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมแล้วเราก็ไปวิพากษ์วิจารณ์นินทาเขา ก็เลยส่งผลทำให้มาเกิดในชาติเนี้ยฟันไม่เสมอกัน แต่ก็ดีอย่างว่ามีเขี้ยวแก้วเกิดขึ้นอยู่นะยังค่อยยังชั่วอยู่ เราจะดู ผลกรรมของคนคนนั้นได้ ว่ารักษาศีลมาได้ดีหรือไม่ได้ดีเนี่ยก็ที่ ลักษณะรูปร่างหน้าตานี่เอง ดังนั้นถ้าเราปรารถนาจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อให้ตนได้มาเดินอยู่บนเส้นทางอริยมรรคมีองค์แปดนี้ กลับไปที่บ้านเรือนเราก็พยายามรักษาศีลห้าให้ดีนะ ให้คงมั่นอยู่ในศีลห้าและถ้ามีเวลาก็ ให้รู้จักทำบุญทำทานบริจาคปันแจกกันบ้าง และที่สำคัญเมื่อมาปฏิบัติแล้ว เริ่มที่จะได้อารมณ์กรรมฐานบางประการแล้วเนี่ยกลับไปที่บ้านแล้วก็ให้ทรงรักษาเอาไว้ด้วยนะ คือพยายามที่จะปฏิบัติเช้าและเย็นเนี่ยอย่างน้อยเช้าก็เดินสิบห้านาที นั่งสักสิบห้านาที เย็นกลับมาจากทำงานแล้ว รับประทานข้าวปลาอาหารเรียบร้อยก็เดินสักสิบห้านาที นั่งสักสิบห้านาที ถ้าได้มากไปกว่านี้ก็ยิ่งดีเดินสามสิบนาทีแล้วก็นั่งสามสิบนาที เดินชั่วโมงแล้วก็นั่งชั่วโมง แบ่งเวลาให้ช่วงเช้าอยู่หนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมง ช่วงเย็นกลับมาจะทำงานก็หนึ่งชั่วโมง หรือไม่ก็สองชั่วโมง จะทำได้ไหม กล้ารับปากพระอาจารย์ไหม <laughs> ไม่กล้ารับปากนะ จะได้ในช่วงแรกประมาณสักสิบห้าวันเป็นอย่างมากนะ นอกจากนั้นก็กลับเข้าไปสู่สภาพเดิม ที่จริงถ้าเราไปปฏิบัติอย่างนั้นอยู่ที่บ้านเรือนของตนเองนั่นน่ะ ไม่เกิดผลอะไรมากนักหรอกนะ เพียงแค่ทรงๆรักษาเอาไว้เพียงแค่ให้รึกได้ว่าเราทำกรรมฐานเท่านั้น แต่ก็จะมีผลดีเวลาที่เรามาปฏิบัติครั้งต่อไป ก็จะต่อติดได้ง่าย ถ้าไม่ปฏิบัติเลี้ยงเอาไว้รักษาเอาไว้ทรงเอาไว้เลยเนี่ย เมื่อมาปฏิบัติเข้าคอร์สใหม่ ก็เหมือนมาเริ่มต้นใหม่ สองสามวันแรกก็ฟุ้งกระจายไปเลยละนะ แต่ถ้าปฏิบัติเอามาไว้ในการก่อนเมื่อมาปฏิบัติในตอนหลังเข้าคอร์สนี้ วันแรกก็จะต่อติดได้เลยนะ ที่จริงแล้วอย่างที่พระอาจารย์ปฏิบัติ วันสุดท้ายเมื่อวานเนี้ย ก่อนที่ เจ้าหน้าที่ของยุพุทธแสงสุรีจะมาปรึกษาเรื่องตารางเวลาของการปิดปัจฉิมนิเทศนะ นั่งอารมณ์กรรมฐานก็ไม่ค่อยดีละมัวมัว บ้างสว่างบ้างนิดๆหน่อยนะ แต่ว่าตั้งจิตไว้อย่างไร ขอให้เรานั่งตั้งกายให้ตรงก็พอใจละเอาแค่นี้ ให้แต่เพียงว่านั่งตั้งกายตรง ก็พอละ จะเป็นอะไรดีไม่ดีช่างมัน อันนี้ ยังถือว่าดีนะ เพราะว่าพอนั่งตั้งกายตรงจริงๆปุ๊บเนี่ย กรรมฐานมันก็จะเป็นไปด้วยธรรมชาติของมันเอง แต่ถ้านั่งตั้งกายไม่ตรงเนี่ย ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่สำคัญมากที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกตั้งแต่ต้น ไปคุดคู้อยู่นะ กรรมฐานมันจะทำหน้าที่ของมันไม่ได้เลย แล้วก็จะเกิดโมหะเข้าไปครอบงำเสียด้วยซ้ำนะ ดังนั้นพอไปที่บ้านเนี่ยนั่งก็ไม่เกิดอะไรหรอกสิบห้านาทีนะ แต่ขอให้ขอให้นั่งตรงๆก็พอละ ขอให้นั่งตรงๆก็แล้วกันมันจะคิดมันจะฟุ้งซ่านมันจะอะไรก็เรื่องของมัน แต่ขอให้นั่งกายตรงๆก็พอใจละ ตั้งจิตอย่างนี้นะ แล้วจะทำได้นะ ถ้าไปคิดว่านั่งแล้วจะต้องเกิดสภาวธรรมเนี่ยไม่เกิดเอาไปมาก็ต้องเลิกลากันไปนะ แต่ตั้งจิตเอาไว้ว่าขอให้ได้เดิน จะเป็นอย่างไรก็ช่างมันแต่พอมานั่งแล้วขอให้นั่งตั้งกายให้ตรงก็พอละพอใจละ เราก็จะปฏิบัติได้ทุกวัน ถึงแม้ว่าวันนั้นจะไม่มีเวลาเดินจงกรมก็ขอให้นั่งอย่างเดียวก็พอละ สักสิบสิบห้านาทีนั่งตั้งกายให้ตรงก็พอใจละ ก็จะทำได้นะ อาจจะทำได้ตลอดทั้งปีเลยก็เป็นได้นะ หลังจากกลับไปจากนี้นะลองดูนะนี่เป็นข้อแนะนำของพระอาจารย์เลย ตามที่ได้ปรารภธรรมในช่วงปัจฉิมนิเทศ มาถึงเวลานี้ ก็ขอรำลึกถึงคุณของพระศรีรัตนตรัย คือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ และกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ ที่โยคีโยคินีผู้ผ่านการปฏิบัติมา กระทำบำเพ็ญกันมาจนถึงช่วงเช้าของวันนี้ จงมารวบรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพระปัจจัย ส่งเสริมให้ท่านสาธุชนชาวพุทธทั้งหลายผู้เป็นศีลจารีศีลจารี ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญงอกงาม ร่มเย็นในร่มเงาของพุทธศาสนา จะนึกคิดประสงค์จะมุ่งหวังสิ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบและประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ได้สนสมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้เจริญด้วยจตุรพิธพรใจทั้งสี่ประการกล่าวคืออายุวรรณสุขภละ ปฏิภาณธนสาร คุณสารธรรมสารสมบัติ ขอให้มีดวงตาที่สดใสดวงใจที่ชื่นบานขอให้ พบดวงแก้วขอให้แคล้วจากบ่วงมาร ขอให้บรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยเถิด
สาธุ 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 กราบพระอาจารย์ค่ะ ขอน้อมกราบ